นี่ครับมาหว่านแห อันนี้เป็น ช่วงนี้ เอาปลาละกล้วยนะครับตัวมันจะเล็กๆนะครับแหก็จะเป็นแหถี่นะครับ ปลาละกล้วยแล้วก็ปลาซิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ว่า เซียนแห ปลาออสของเรานะครับจะได้เยอะขนาดไหนตอนนี้ปลากระโดดลงปลากระโดดเยอะแล้วครับนี่ เห็นปลากระโดดไหมฮะ กำลังกระโดดอยู่ ตอนนี้เซียนแหของเราก็กำลัง จอบครับเรียกจอบ ซุ่มครับ นี่ โอ้นี่คุณยายมาตกปลาครับ คุณยายนี่สุดยอดจริงนะครับใจเอามาก เดี๋ยวเราไปดูปลาออสนะครับว่า แก จะหว่านแหได้หรือเปล่า ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหแต่ว่าคุณยาย น้ำแรงเด้อคุณยายเด้อ มาดูปลาออสหว่านแห แต่ก็คงได้เยอะครับแต่ว่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับหว่านไปแล้วจะได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตรงนี้ปลาละกล้วยปลาหมูนะครับ เห็น เนี่ยถือเบ็ดมาแบบนี้มีแต่คุณยายนะครับ60ขึ้นทั้งนั้นนะฮะ นัดกันชวนกันมาตกปลาครับ ตกปลากดเบ็ดชิงหลิว ก็ฆ่าเวลานะครับ สนุกสนานกันไปนะ โอ้แต่สุดยอดครับแต่ละคนนี่ยอมรับเลยนะว่า ใจเอามากนะครับมาจากบ้านอื่นนะครับไม่ใช่ คนแถวนี้นะฮะดูปลา ได้หรือเปล่า ค่อยๆสาว ดูครับ โอ้โห ทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดเลยครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้ยปลาช่อนปลาช่อน
ไปช่อนกันได้นะแห่ปลาซิวทำไมได้ไปช่อนด้วย
<laughs> แหปลาซิวนี่ปลาซิวนะครับนี่
แห่ปลาซิว ไม่ได้ไปช่อน
ปลาซิว
นี่กำไรกำไร
ปลาซิวปลาหมูปลาละกล้วย
ไปนะกล้วย
ปลาละกล้วย ไป ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด หากินแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากันว่ามีปลา อะไรบ้าง
หมูก็
เออ
ปลาหมูก็
ปลาละกล้วยเนาะ
ปลาละกล้วยก็มีปนมา
โอ้ปลาละกล้วยเยอะเลยนะนี่โอ้ ปลาละกล้วยครับนี่ ไซส์สวยๆปลาหายากครับแต่ปีนี้ เยอะครับปลาละกล้วย
ปลาช่อนก็ต้องหาดเลยปลาช่อนมาทางนี้เลย
อันนี้ปลาหมู
โอ้ไปเถอะ ไปทำอะไรไปเถอะ
สองรอบ
ให้นะ
ทีเด็ดเลยครับทีเด็ด
ไอ้เจี๊ยบ
เราไปดู ชาวบ้านครับ หวาน ตะมงตะมง โอเคครับเดี๋ยวพา ไปดูคลิปหน้านะครับคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับสวัสดีครับ